สวัสดีจ้ะ เช้านี้สมใจก็จะทำ ภาษาเรียกว่าขนมต้มขาวต้มแดงนะ ขนมต้มขาว ก็จะมีไส้ มะพร้าวผัดน้ำตาล แล้วก็ใช้แป้งข้าวเหนียว ใช้แป้งข้าวเหนียวในการทำเป็นก้อนเป็นลูกๆนะ ต้มแดงก็เหมือนกัน ก็ใช้แป้งตัวเดียวกันนี่เลย บนเตานี่ก็ ต้มข่าไว้ ได้แป้งแล้วนะ ครึ่งกิโล ใส่น้ำผสม เคล้านะ เดี๋ยวสักครู่เราค่อยมาดูในการปั้นลูกกันนะ ต้องเคล้าให้มันเข้าดีก่อน ก็ใส่น้ำพอให้ปั้นลูกได้นะ ไม่ติดมือ ก็ได้ออกมาเป็นแป้งแล้วนะหนึ่งก้อน ทำสองถ้วยนะ สี่ถ้วยทั้ง สองที่นะ มาดูกัน ตั้งไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นมะพร้าว นี่ก็น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือนะ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดบนเตา เพื่อให้เขาไม่เหม็นไอนะ เอาไปผัดหรือเอาไปนึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เป็นเสร็จพิธีนะ เดี๋ยวทอดจะเอาไปนึ่งแล้ว นี่บนเตาก็จะต้องทำอย่างอื่น ขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องต้มน้ำให้เดือด ช่วงที่เราต้มน้ำเดือดแล้วก็ จะปั้นนะ ไม่ต้องลูกใหญ่ ทำเบนๆทำแป้งเบนๆก่อน แล้วก็เอา มะพร้าวใส่ตรงกลาง ทำลูกกลมๆเลย อันนี้เพื่อจะเอาทำต้มขาว ไส้ก็ต้องปั้นหน่อยนะ ถ้าเราไปซื้อตามตลาดเขาอาจจะใช้น้ำตาลอย่างเดียวก็ได้นะมาตัดเป็นชิ้นๆในเวลาต้มมันก็จะละลายไปกับแป้ง มันจะไม่เป็นก้อน ถ้าเราต้องทำให้อร่อยมันก็ต้องทำแบบนี้ ใช้มะพร้าวไม่ต้องให้แก่มากนะเขาเรียกมะพร้าว อะไรนะมะพร้าวทึนทึก เอามะพร้าวทึนทึกมาขูดแล้วก็เอามาต้ม เอามาผัดก่อน มันจะอร่อยเดี๋ยวมันจะลอยนะ ไม่ต้องทำลูกใหญ่ ลูกละคำพอ ของขึ้นศาลเราต้องทำให้พูนๆนะ มันจะได้หมายถึง การ อยู่กินอยู่แบบอุดมสมบูรณ์ ไม่ฝืดไม่เคืองนะ ต้องทำให้มันเต็มถ้วยให้มันพูน กับข้าวก็ต้องให้พูน ขนมก็ต้องให้พูนนะ ถ้ามันจำเป็น ที่จะไม่พูนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันพูนได้ก็ให้มันพูน ก็จะต้มแบบนี้ไปจน พอเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในมะพร้าวที่เรา นึ่ง หลังจากที่เราใส่ได้ สักพักหนึ่งเขาก็จะลอย เห็นไหม เขาลอยเราก็จะตักออกนะ เอาใส่น้ำมะพร้าวเลย ถ้าไม่ลอยก็คือยังไม่สุกแต่ถ้าลอยก็คือสุก ดูง่ายๆคือเอาแต่ที่มันลอยขึ้น หลังจากนั้นเราก็เอามาขวัด เพราะถ้าเราไม่ฝัดกับมะพร้าวเดี๋ยวมันจะติดด้วยนะ ง่ายๆเลย ต้มขาว ต้มขาวก็จะสีขาวนะ จบการทำต้มขาวแบบสมใจจ้ะ ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาชม ผลงานชิ้นนี้ของสมใจนะวิธีทำต้มขาว หรือขนมโค สวัสดีจ้า